มาแล้วทุกค
สวัสดีค่ะ
น มากับงานผิววันนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ต้องพูดกันแล้วนะว่าเรามาพูดกันในหัวข้ออะไร เพราะงานผิวขนาดนี้คงไม่ได้มาพูดเรื่องความผอม
ใช่ โอ้
ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Butterfly Twins นะคะ
Butterfly Twins แนนนะคะ
นานะคะ วันนี้นะคะทุกคนก็เรียกว่าหลังจากที่เราลงคลิปเกี่ยวกับการดูแลตัวเองกันมามากมายนะคะ มันมักจะมีคำถามหลายๆคำถามเกี่ยวกับเรื่องผิวของพี่นาพี่แนนนะคะว่าทำอย่างไรถึงมีผิวสวย
ใช่ ใช่เพราะว่าช่องของเรานะคะ เดิมทีแล้วก็ในแฟนเพจยังชื่อว่าทำไงให้สวยขึ้นอยู่ แล้วก็มีน้องบางคนพิมพ์มาเลยนะ พี่คะทำไงให้สวยขึ้น
เอายาวเลยคราวนี้
ครอบคลุมมากเอาแบบน้องจุดไหนก่อนดี วันนี้เราก็เลยจะมาพูดในจุดของงานผิวค่ะ
เรื่องนะคะ วันนี้แสงดีมากเลยเราก็เลยหันหน้าเราไปทางแสงเพื่อให้ทุกคนเห็นถึงผิวธรรมชาติของเราแต่ว่าก็แต่งหน้าแล้วนะแต่ว่าก็จะให้ดูแบบลำคอตัวผิวนะคะ
ใช่
ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่เป็นคนที่แบบมีผิวสวยมาตั้งแต่กำเนิดซึ่งก็เรียกว่า
ใช่ เรียกได้ว่าเป็นปมที่เคยโดนล้อเลยด้วยซ้ำนะคะ
<laughs> ใช
ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู
่
นั่นแหละค่ะ ส่วนพี่ชายขาวผ่องเป็นยองใยเลยจ้า เหมือนเงาะถอดรูป
ก็งงมาก
ส่วนเรายังเป็นเงาะอยู่
โอ้เราก็งงมากเลยว่าทำไมเราถึงมีผิวเข้มจริงๆก็มารู้ว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ได้ดูแลผิวเลยเพราะว่าไม่ได้เคยคิดจะสวย
อ่ะใช่ และด้วยความที่เป็นคนเม็ดสีเหมือนชาวภาคใต้พอสมควร ชาวภาคใต้ก็คือว่าเขาจะดูดแสงค่อนข้างดี เมลานินสีจะทำงานค่อนข้างดี เขาว่าค่อนข้างดีแปลว่ามันลอยตัวมาค่อนข้างเยอะง่ายเวลาโดนแสงแดด และเราก็เป็นแบบนั้น
ใช่หลายคนที่ฟังมาอาจจะบอกว่าเหมือนชาวภาคใต้เหมือนบูลลี่ชาวภาคใต้หรอไม่ได้บูลลี่เพราะว่าดิฉันเป็นลูกครึ่งใต้แก
ไม่ใช่ ใช่ค่ะ เราก็ต้องยอมรับตรงนี้นะคะ แล้วเราก็หาวิธีที่จะดูแลเอาต่อไปค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยเป็นคนที่มีเม็ดสีผิวค่อนไปทางคนใต้นั่นเอง
เอาทำไมติดสำเนียงล่ะ
เพราะอ้าวเดี๋ยวเขาจะกลัวคนไม่รู้ว่าเป็นคนใต้
<laughs> ต้อง confirm
ใช่ค่ะเรากับพี่แนนนะคะสองคนเนี่ยเรากับพี่แนนคือใครนากับแนนก็เลยมีความเรียกว่ามีความตั้งใจมากๆเลยว่าเราจะดูแลผิวตัวเองให้มันได้เทียบเท่าครึ่งหนึ่งของผิวพี่ชายก็ยังดี
<laughs> ใช่ เออใช่
จะได้ไม่โดนล้อ
คือคนบางคนโชคดีโดนแสงแล้วเป็นสีชมพูหรือแดงหรืออาจจะเป็นกระไป
จริงแก
แต่เราก็โชคดีอีกอย่างนึง
เรานั้นไซส์
อาจจะไม่ได้มีกระ แต่กระก็มีเว้ย แต่ก็คือมันขึ้นมาทั้งตัว ตั้งแต่หัวจรดเท้าและที่สำคัญตอนนี้เป็นคนชอบออกกำลังกายเล่นกิจกรรม outdoor
ใช่ตั้งแต่เล่นบาสเรียนขี่ม้าตีกอล์ฟตีเทนนิสทุกอย่างอยู่ข้างนอกหมดเลยแล้วก็
อ่ะว่ายน้ำ
โรลเลอร์เบลดก็จัดเต็มแล้วก็เวลาไปเที่ยวทะเลก็ไม่ได้คิดว่าเที่ยงออกไปเล่นสิบ่ายสามออกไปเล่นก็ออกไปเล่นก็ไม่แปลกที่ผิวเราจะ turn into นั่นแหละ
Tan get tan get tan
get tan แต่ว่ามันไม่ได้มาแค่
ใช่
tan อย่างเดียวทุกคน แต่ว่ามันจะมีความเรียกว่าอะไรเดียวความไม่สวยงามตรงที่ว่าเอาเวลาว่ายน้ำเนี่ย ตรงเนี้ยรอบๆตามันจะยังเป็นสีขาวกว่า แล้วก็จะกลายเป็นแพนด้าที่อันนี้ตรงนี้คล้ำตรงนี้ขาว
เป็น contrast
มันแปลกแล้วที่สำคัญตรงบริเวณมือตรงนี้ค่ะทุกคนหลังมือจะเห็นเลยว่าเป็นเม็ดสีเมลานินเป็นสีเข้มจุดๆๆๆขึ้นมา
ใช่ อืม
มีใครเป็นบ้างคอมเมนต์มานะคะ
อืม
แล้วเราจะมาเล่ากันว่าเรามี 5 เทคนิคที่
อืม
นากับแนนเนี่ยตั้งแต่ตั้งใจจะดูแลผิวอะทำอย่างไรบ้างนะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปที่ข้อแรกกันเลย
ข้อหนึ่งนะคะอาจจะคิดไม่ถึงนะทุกคนแต่การดูแลผิวที่ดีอย่างแรกที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนทำก็คือการลดน้ำตาล
เริ่มจากภายในกันเลยทุกคนน้ำตาลนี่มันอันตรายมากนะ
<gasps> คือตอนแรกไม่รู้หรอกเราก็ทุกวันนี้ก็จริงๆก็เพิ่งทราบไม่ได้ว่านานไปมากกว่านี้เลยนะ
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนคนเราชอบกินของหวานเพราะกินของหวานแล้วรู้สึกดีรู้สึกฟินสดชื่น
จริง
แต่ว่าหารู้ไหมว่าความหวานน้อยๆนั้นเป็นตัวทำลายล้างสูงมาก
อืมเพราะอะไรพี่แอน
เพราะว่าตัวน้ำตาลมันจะไปจับโปรตีนในร่างกายมันจะไปเกาะเหมือนเกาะแล้วทำให้แบบว่าคอลลาเจนแล้วโปรตีนมันเสื่อมเพราะมันโดนกอดไว้
อืม แย่
ใช่มันแบบเหมือนแบบไปกอดเซลล์เราไว้อะ
มีหน้าล่ะคนที่ชอบกินน้ำตาลสูงสูงปริมาณสูงอาจจะดูหน้าเหี่ยวหน้าแก่แล้วหน้าไม่เต่งตึงผิวมันก็เลยไม่สวยเพราะว่าผิวมันไม่ตึงอ่ะทุกคน
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ผิวก็จะแห้งนะคะพอผิวแห้งเนี่ยบางคนแห้งจนคันอย่างตัวแนนเป็นเลยเป็นภูมิแพ้เลย
อืม อืม
แห้งจนคันพอคันเสร็จเกาพอเกาเสร็จเม็ดสีเมลานินสร้างเวลาโดน scratch โดนข่วนมีการระคายเคืองขาด่างเลย
อืม ได้
คือกลายเป็นคนผิวไม่สม่ำเสมอไปอีกนอกจากคล้ำแล้วยังไม่สม่ำเสมออันนี้ไม่ได้เลยนะคล้ำไม่ผิดแต่ไม่สม่ำเสมออ่ะไม่โอเค
ใช่ผิวสวยในรูปแบบที่คุณมีอ่ะคือสิ่งที่ the best แล้วแต่ว่าจะทำยังไงให้ดูมีผิวสุขภาพดีนั่นแหละสำคัญ
ใช่ ใช่ ใสขึ้นใช่
วันนี้เราเลยไม่ได้มาบอกว่าให้ทำแล้วผิวขาวขึ้นนะแต่ทำตามแบบนี้แล้วผิวสวย
อ่ะ ผิวสวยสุขภาพดีดูเป่ล่งปลั่งมีน้ำมีนวลและที่สำคัญก็คือสม่ำเสมอ
ใช ใช่สำคัญมากเลยนะคะอ่ะน้ำตาลนี่เลี่ยงไปเลยนะคะวิธีการที่เราเลี่ยงน้ำตาลนะคะจะบอกว่านาแนนเป็นคนที่ติดขนมและของหวานมาก
พูดแล้วอยากกิน
ชานมไข่มุกขนมต่างๆก็คือตอนกลางวันจะต้องมีขนมขบเคี้ยวที่หวานๆหรือน้ำชงดื่มนะคะและตั้งแต่นาแนนพยายามลดน้ำตาลนะไม่ใช่คือตัด
ใช่
100% นะแต่พยายามลดอ่ะเราก็ต้องเรียกว่าขอบคุณนวัตกรรมสมัยนี้จริงๆที่มันมีน้ำตาลที่น้ำตาลเทียมรวมถึงน้ำตาลทางเลือกที่เป็นน้ำตาลจากธรรมชาติให้เราได้ทานเพราะว่าน้ำตาลจากธรรมชาตินี่คือ
อืม ใช่
the best นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งนะคะน้ำตาลหญ้าหวานหรือว่าน้ำตาลดอกมะพร้าวต่างๆพวกนี้ทานได้ในปริมาณที่พอดี
อืม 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 อืม
มันจะช่วยส่งเสริมคุณภาพของผิวสร้างคอลลาเจนต่างๆด้วยแต่ถ้าเป็นน้ำตาลขัดสีน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลที่มาจากกระบวนการ
ใช่ อืม น้ำเชื่อมหรืออะไรเงี้ย
ยาอุตสาหกรรมนะแกคือยิ่งทานยิ่งแก่ดังนั้นคือพอเรากลัวผิวแก่ผิวเหี่ยว
เออ เอา อืม
เราก็ไม่ทาน
แล้วกลัวอ้วนด้วย
ใช่แล้วกลัวอ้วนไปอีกอ้อหลายอย่างหลังจากนั้นนะก็เลยมาฟาวเอาว่า
<laughs>
ในเซเว่นหรือว่าในห้างสรรพสินค้า มันมีน้ำอะไรที่ทำให้เราดื่มแล้วทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้อยากหวานมาก วันนี้นาแนนมาแนะนำนะว่าสิ่งที่นาแนนชอบมาก
คือช่วงเนี้ยแกเชื่อไหมเพื่อนในกลุ่ม
พูดถึง
พูดถึงทุกคนโดยที่แบบไม่ได้นัดหมายไว้แกบอกแกเคยกินสิ่งนี้ยังแกเคยกินหรือยังเราก็แบบคิดในใจว่าก็ลองมานานแล้วนะ
ใช่ ลองมานาน
ลองมาสักพักหนึ่งแล้วตัวนี้มันอร่อยของมันจริงๆ
ใช่ ใช่
แล้วมันออกรสใหม่ด้วย
ใช่นี่มันเป็นตัวใหม่ที่นาแนนจะแนะนำเลยเพราะว่า
พูดเลย
อันแรกกินรสแรกของเขาอันนี้กินรสใหม่นะคะ
แนะนำสิ่งนี้จริงๆ
เริ่มเลยนะคะนาแนนชอบตัวนี้เลยนะคะ ตัวคิวมินซีนะคะ เป็นรสใหม่ล่าสุดนะคะ พี่แนนจะแกะกินโชว์เลยนะคะ เป็นน้ำผึ้งธรรมชาติก็คือเป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในโลกนะคะ คือน้ำผึ้งมานูก้าฮันนี่คอลลาเจนนั่นเอง ตัวนี้มันกินแล้วยังไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟังเลย
เล่าไปก่อน <laughs> คืออยากกินมาก
ใช่เพราะว่าเวลาบ่ายๆนะแนนจะเริ่มอยากกินขนมมาทุกคน แล้วตัวเนี้ยมันแบบ25แคลแก
จริง
แล้วไม่มีน้ำตาลอ่ะ
และปกติอะเราต้องมานั่งชงคอลลาเจนดื่มใช่ปะ
ใช่
แต่นี้ไม่ต้องแล้วเพราะมันมีคอลลาเจนอยู่แล้วถึง 2,500 มิลลิกรัมเว้ย
ใช่
แล้วแบบมันแบบ
หอมมาก
เนี่ย no sugar add เพิ่มแล้วอ่ะ แล้วมันมีความคือใครก็ตามอ่ะปฏิเสธไม่ได้จริงๆ กับความหวานอมเปรี้ยว
จริง อร่อยจริง
มันสร้างความรู้สึกฟินให้เราทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยความอยากเค้กหรืออยากของหวานนะมันหายไปทันที
อร่อย
คุณสามารถดำรงชีวิตอยู่แบบมีความสุข แล้วเอาสิ่งเนี้ยแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ช่วงบ่ายๆเอามากินนอนดูซีรีส์บ้า
เรารับประกันนะ ความอร่อยนี่คือ 10 เต็ม 10 จริง ๆ อยากให้ประมาณ 15 เต็ม 10 ด้วยซ้ำเพราะว่ามันอร่อยเกินต้านทานทุกคนต้องให้ไปลองกันจริงๆ
คิวมินซี เครื่องดื่มน้ำผึ้งมานูก้าผสมคอลลาเจน ช่วยปกป้องผิวจากการโดนทำร้ายโดยอนุมูลอิสระ ด้วยน้ำผึ้งมานูก้าธรรมชาติแท้จากนิวซีแลนด์ถึง 4,200 มิลลิกรัม ซึ่งน้ำผึ้งมานูก้าเนี้ยคือน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในโลกเลยนะ ตัวนี้นะคะจะช่วยฟื้นฟูผิว ลดริ้วรอยด้วยคอลลาเจนเปปไทด์เข้มข้นเขาใส่ถึง 2,500 มิลลิกรัมเลยนะคะ แล้วก็อัดแน่นไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุที่ดีต่อผิวพรรณ เช่นแอลกลูตาไทโอน วิตามิน A E C B3 แล้วก็ zinc ค่ะ ไม่มีสารกันบูด ไม่ใส่น้ำตาล หอมหวานมาก ๆ จากน้ำผึ้งมานูก้าแท้ หอมจริงๆอะนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วน เพราะว่าแคลต่ำมากเพียง 25 กิโลแคลอรี่เท่านั้นค่ะ จำหน่ายที่ 7-Eleven ทุกสาขานะ ด้วยราคาแค่ 25 บาทเท่านั้น พอได้ทานแล้วเนี่ย ก็ทำให้ไม่หลุดไปทานจุกจิก แล้วก็อยู่ได้ยาวๆ จนถึงมื้อเย็นเลยค่ะ
จบไปกับข้อที่ 1 นะคะ เรื่องเลี่ยงน้ำตาลนะคะ เรามาดูข้อที่ 2
เหมาะกับช่วงของการที่จะดูแลตัวเองในบ้านพอดีเลยนะคะเพราะข้อ 2 คือข้อของการเลี่ยงแดดค่ะ
ข้อ2นะคะเลี่ยงแดดเมื่อกี้พี่แนนบอกไปแล้วนะคะแสงแดดเป็นตัวที่ทำร้ายผิวขั้นเทพที่สุดก็คือที่สุดของที่สุดแล้วจริงๆนะคะทุกครั้งที่ผิวดูเหี่ยวดูหมองคล้ำดูไหม้ดูกระดำกระด่างก็เกิดจากแสงทั้งนั้นเลยดังนั้นคือเอาจริงๆช่วงนี้นาแนนรู้สึกผิวใสกระจ่างขึ้นเพราะว่ากักตัวอยู่บ้านด้วยแหละจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทำให้ผิวดูดีขึ้นใสขึ้นดังนั้นนะทุกคนถ้าคุณเลี่ยงไม่ได้
ใช่ อืม อ่า เหมือนได้แบบชุบตัว
ชุบตัวนิดนึงนะเราเชื่อว่าทุกคนก็คงมีผิวที่ดีขึ้นจากการที่กักตัวอยู่บ้านเยอะแต่เวลาเราออกไปข้างนอกเช่นเราขับรถอะไรพวกนี้
อ่า อืม
เราจะใส่เสื้อแขนยาวเวลาออกไปข้างนอกหรือว่าแม้กระทั่งไปทะเลขึ้นรถลงเรือต่างๆนะจะมีเสื้อกัน UV ทุกคนเดี๋ยวจะเอารูปขึ้นให้ดูนะว่าเราใช้เสื้อกัน UV ยี่ห้อไหนอะไรยังไงนะคะตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้แดดไม่เข้าไปที่ผิวได้ง่ายแล้วก็ใส่แล้วที่สำคัญไม่ดูดแสงแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ
อืม มันทำให้แบบมีความเย็นด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าทุกคนไม่ได้ซื้อจริงๆก็ไม่เป็นไรใส่ผ้าพันคอเอามาคลุมตัวไว้เวลาออกไปข้างนอกอันนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวเราอะไม่คล้ำแล้วก็ไม่เจอแดดจังๆนะคะ
อืม ใช่ อ่า
ทำตลอดเวลาออกข้างนอกค่ะ
พยายามนะเออ
สู้ๆ
ข้อ3เพราะว่าหน้าเราบางทีเราคุมไม่ได้เพราะถ้าคุมเราจะขับรถไม่ได้
เอาอาจจะรถชนตายไม่ได้
เพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่ก่อนจะใส่เสื้อคลุมต้องทำเลยก็คืออาบน้ำเสร็จทาครีมบำรุงเสร็จนะคะ
จริง
และลงครีมกันแดด3ครั้งหรือขั้นต่ำเลยต้องมีครั้งถึง2ครั้งต่อวัน
ครั้งเดียวไม่พอ
ครั้งเดียวไม่พอเคยลองแล้วเพราะว่าแดดช่วงประมาณ
ไม่พอ
3-4 โมงที่ทาตอนเช้าไปคือหายหมดละ
มันเอาไม่อยู่ถึงแม้จะเป็นแบบว่าทา SPF 50บวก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 แล้วนะแต่แนะนำให้ทา2รอบคือหลังอาบน้ำตอนเช้าหลังลงโลชั่นแล้วก็ทาครีมใช่ไหมทั้งหน้าทั้งตัวแล้วแต่งหน้าให้เรียบร้อยค่ะตอนกลางวันน่ะเราจะพกไปในรถด้วยจะอันที่2ของเราเนี่ยจะเป็นพวกสเปรย์เพราะว่าขี้เกียจถูลงไปแล้ว
อืม ใช่ อืม อืม ใช่ใช่
ก็คือจะเป็นสเปรย์แล้วฉีดเข้าไปเลยจะเป็น2แบบดังนั้นพวกสเปรย์จะเก็บไว้ในรถก็คือฉีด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 อย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ อ่า ใช่เพราะฉะนั้นในเรื่องทาครีมก็อยากให้ทุกคนไม่ขี้เกียจนะคะทั้งครีมบำรุงตัวขาวแล้วก็ครีมกันแดด2อย่างนี้นะคะตอนกลางคืนครีมบำรุงตอนเช้าครีมกันแดดโอเคปะสัญญาก่อนว่าจะทำ
ใช่ ถ้าอยากผิวดีก็คือต้องทำมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆขี้เกียจก็คือรู้เลยมันมีช่วงหนึ่งว่านางขี้เกียจใช่ป่ะผิวคล้ำเร็วมากแล้วแบบสีนี่ต่างจากพี่แนนเยอะมากเพราะว่าขี้เกียจทาพี่แนนก็บอกว่าทา2รอบอ้าว
เออใช่ เออ อืม มีภาพไหมมีภาพไหมเดี๋ยวเอาให้ดู
เหรอ เรามาดูข้อ4กันนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนคาดไม่ถึงเว้ย
อืม และเป็นเรื่องที่เจอกับตัวแก
ใช่เราอ่ะก็คือเป็นคนที่ชอบกินอาหาร
อืม
healthy แล้วหนึ่งในอาหาร
อ่า
healthy ต่างๆก็จะเป็นพวกพืชพันธุ์ธัญญาหาร
อืม
สิ่งที่นานาเคยชอบมากที่สุดก็จะเป็นอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ
yes
ผลผักที่เรียกว่าฟักทอง ฟักทองคือสิ่งที่นานาโปรด 1 จะทานแทนข้าว 2 จะทานเป็น snack 3 จะทำเป็นคุกกี้ทำขนมก็คือเป็น base ฟักทองหมดเลย
โอ
ก็คือ้รู้ตัวอีกทีคือดิฉันผอมลงแต่ว่าดิฉันตัวเหลือง
แบบเอ๊ะเป็นดีซ่านไหม
เพื่อนทักว่านานาทำไมมือเหลืองเป็นตาเหลืองเป็นดีซ่าหรือเปล่าก็เลยไปถามหมอหมอคะหนูเป็นอะไรอ่ะเป็นโรคหรือเปล่าหมอบอกว่าช่วงนี้กินเบต้าแคโรทีนเยอะไปหรือเปล่าใช้คำว่าเบต้าแคโรทีนทำไมอ่ะหมอมันยังไงมันอยู่ในไหนก็พวกฟักทองอ่ะโอ้ย
ตาเหลือง โอ้
ของโปรด
มีน่าล่ะ
หมอบอกว่าเพลาได้เพลานะถ้าเพลาได้เนี่ยเดี๋ยวผิวมันก็กลับมาอมชมพูเองแล้วก็อันเหรอหลังจากนั้นนะก็โยนขนมพวกฟักทองทิ้งไปนิดนึงกินได้แต่นานๆทีไม่ใช่กินทุกวี่ทุกวันทุกมื้อ
ทิ้ง เออใช่
นะอันนี้ค่ะพยายามลดพวกพืชผักที่มีสีเหลืองข้างในค่ะ
ข้าวโพดด้วยปะ กินเยอะๆกินเยอะๆก็น่าจะ
พอนิดหน่อย มันหวานอย่างเงี้ยมีความเหลืองแต่ว่าที่หนักสุดและเห็นชัดๆคือฟักทอง
อ๋ อ อืมจริง
ใช่ก็ถ้าลดได้ผิวคุณก็จะกลับมา
อมชมพูขึ้น
อมชมพูขึ้นนั่นเองค่ะ
อ่าถ้าเราอยากได้เฉดที่เป็นเฉดโทนที่เราชอบถ้าเลือกได้ก็จะเป็นอมชมพูแต่ถ้าเกิดว่าเราโอเคกับผิวโทนเหลืองก็ไม่มีปัญหาในการกินฟักทอง
ใช่ใช่ ไม่มีปัญหาเลยนะคะแต่ทุกอย่างนะคะพอดีพอดีคือดีที่สุดเพราะว่าเรามัวแต่ไปกินฟักทองเดี๋ยวทำให้ไม่เหลือท้องไปกินสารอาหารอย่างอื่น
อืม เอาให้ <laughs> โอเค
จริงๆน่าแนะนำอ่ะเรามาดูข้อสุดท้ายกันแล้วของวันนี้คือข้อ5ค่ะ
เออข้อนี้ก็เป็นข้อที่แบบเพิ่งรู้ตอนที่แบบศึกษาเรื่องนี้มีอยู่ช่วงหนึ่งแบบอยากทำ challenge กินโปรตีนอย่างเดียวโปรตีน
อืม ว้าว
shake โปรตีนอกไก่ต่างๆแล้วมารู้ที่หลังว่าแม่บอกเลยนะเดี๋ยวไปลองสังเกตนะคือช่วงนั้นอ่ะแม่ก็กินโปรตีนบ่อยเหมือนกัน
หรอ
มีช่วงหนึ่งแล้วแม่ผิวใสขึ้น
เออ
ทีนี้ก็เลยไปศึกษาด้วยกันมา สุดท้ายเขาบอกว่าการกินโปรตีนเป็นตัวกระตุ้นนะคะการสร้างทั้งคอลลาเจนและกลูต้าในร่างกาย
ว้าว
ธรรมชาติกระตุ้นกลูต้าธรรมชาติ
ใช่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 ใครกินพวกโปรตีน shake หรือว่ากินอกไก่กินโปรตีนบ่อยๆอะผิวมันจะเด้งขึ้นและผิวขาวขึ้นใสขึ้น
ใช่ เออไม่น่าเชื่อเลยอะว่าแบบ
ใช่
การทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่พูดออกมาเนี่ยทั้งผิวดีขึ้นและลดหุ่นได้ด้วย
ใช่ มันมีแต่ข้อดีนะโปรตีนก็คือแนะนำนะคะ ปริมาณการทานที่ควรจะทานโปรตีนนะคะสำหรับบุคคลธรรมดานะคะที่ไม่ได้ออกกำลังกายอะไร ให้ทานโปรตีนอยู่ที่1กรัมต่อน้ำหนักตัวเป็นกิโลของคุณนะคะ แต่ใครกำลังแบบว่าเป็นสายออกกำลังกายอยากลดหุ่นดูแลหุ่นนะคะ แนะนำให้ทาน 1.5 ถึง 2 กรัมต่อน้ำหนักตัวที่เป็นกิโลกรัมนะคะ เท่านี้ก็จะได้รับปริมาณโปรตีนที่เพียงพอเพื่อดูแลสุขภาพเราแล้วก็ดูแลผิวพรรณรวมถึงเส้นผมแล้วก็เล็บของคุณด้วยนะ
เออ ก็อย่างว่านะคือถ้าทำได้ทุกข้อก็สวยตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียว
จริง การดูแลผิวอะค่ะจริงๆมันไม่ใช่ดูแลแค่ภายนอกมันเกิดขึ้นความออร่าต่างๆมันคือเกิดจากภายในหลักๆเลยนะคะนากำลังคิดว่ามันคือ
อืม ใช่
50-50 เลยด้วยซ้ำแต่ว่าถ้าเราใส่ใจเรื่องการกินเข้าไปได้ค่ะมันผิวมันใสขึ้นเองแล้วเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคนไทยเราก็ไม่พยายามออกไปตากแดดถ้าไม่เที่ยวอยู่แล้ว
อืม อืม
ดังนั้นคืออยากที่จะให้ทุกๆคนหันมาดูแลเลือกอาหารการกินที่ดี ลดสิ่งที่ไม่ดีลงไปลดบุหรี่ลดแอลกอฮอล์ลดน้ำตาล3อย่างเนี้ยทำให้ผิวพังอะแก
อืม อืม
โชคดีว่าไม่ค่อยติดแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่
ไม่ค่อยติดบ้าไม่ค่อยกินเลย
สูบบุหรี่ แต่ใครทำ3 ข้อนี้อยู่นะลองไปลด3ข้อนี้ดูไอตัวอาหารพวกเมื่อกี้ที่บอกอะจะยิ่งช่วยมากๆนะคะก็วันนี้มาบอกแค่5ข้อเพราะว่าถ้าบอก10เดี๋ยวจะดูยากไป
เออ อืม เอาเท่านี้ก่อน
ใช่
ทำได้ก็ผิวดีแหละรับรองเลย
ถ้ามีโอกาสจะมาพูดในเรื่องของวิธีการขัดผิววิธีการดูแลผิวแบบภายนอกด้วยนะแล้วก็อนาคตจะมาพูดถึงวิตามินที่เราได้ทานเรากินอะไรบ้างนะ
อืม อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอาแค่5ข้อเกก็สวยแล้ว
นะวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนสำหรับหัวข้อทำไงให้ผิวสวยขึ้นนะคะส่วนความสวยในเรื่องอื่นๆนะคะก็ฝากทุกคนติดตามช่องของเราต่อไปนะคะ
ใช่ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะใครไปลองทำมาแล้วหรือได้ทำอะไรบ้างนะคะเม้นกันมาเยอะๆนะคะให้ทุกคนได้รู้เทคนิคของเพื่อนๆด้วยนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้ารอบนี้นาแนนขอตัวไปดื่มให้หมดก่อนนะคะเพราะว่ามันอร่อยเกินไปเดี๋ยวมันหายเย็นไปกินด้วยกัน
<laughs> จริงนี่จะหมดแล้วเดี๋ยวไปซื้อ
กินด้วยกันไหมทุกคน
Cheers
อ่ะของฉันล่ะ ของฉันอยู่นี่ปิดฝาไปแล้วกินให้หมดอร่อยบาย
ไปแล้วบ๊ายบาย
บาย